Tatsanai Take Away Take note with me. Hello ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel Tatsanai Take Away กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำ Take Note with me ep ที่หนึ่ง ในธีมวันฮาโลวีนนะทุกคนไปดูกันเลย ต้องขออภัยหากทำไม่สวยด้วยนะทุกคน นอกจากว่าเราตั้งกล้องไม่ได้ โอเค ครั้งแรกเราก็จะมาเขียนหัวข้อชื่อวิชานั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์หรือว่า Math นั่นเองนะทุกคน โดยการเขียนเราก็จะเขียนสลับสี สีส้มกับสีชมพู ซึ่งสีชมพูเราจะใช้สีส้มในการระบายทับ ขั้นแรกเราก็จะเขียนคำว่า Math โดยการสลับสีเหมือนกัน จากนั้นเราก็จะใช้สีส้มอ่อนในการระบายทับ แล้วก็มันก็จะมีเงาอยู่เล็กๆนะทุกคน แล้วต่อไปเราก็จะใช้ปากกาสีดำในการวาดทำให้มันมีมิติขึ้นมาหน่อย ต่อมาเราก็จะมาวาดตกแต่งด้วยฟักทองกันทุกคน เราอาจจะวาดไม่สวยนะทุกคน เห็นไหม และจากนั้นเราก็จะใช้สีของบรัชเพนที่มันพังแล้วเอามาระบาย และเราก็จะเติมตามันหน่อย ซึ่งเราเป็นคนวาดรูปไม่สวย ต่อไปเราก็จะเขียนหัวข้อหัวข้อเรื่องนะทุกคน เราก็จะเขียนในเรื่องเศษส่วนแท้ เราจะเขียนตัวให้มันหนาๆ ซึ่งเราจะเขียนไม่สวยสักเท่าไหร่ หากมีเสียงรถต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ต่อไปเราก็จะใช้สีของบรัชที่พังด้านเข้มนะทุกคน เราก็จะมาในทำการระบาย ซึ่งมันก็จะมีส่วนเหลือเกินมามั่งก็ไม่เป็นไร มันจะเพิ่มกิมมิคให้ตัวอักษร ต่อไปเราก็เขียนคำว่าเทด้วยปากกาน้ำเงิน ไปเราก็จะเขียนว่ามันคืออะไร อย่างเช่น ตัวเศษที่น้อยกว่าตัวส่วน เช่น เศษหนึ่งส่วนสอง เศษสองส่วนสี่ เศษสามส่วนหก เป็นต้น เราก็จะเขียนประมาณนี้ น้อยกว่า ส่วน เขียนว่าตัวส่วนหรือว่าส่วนก็ได้นะทุกคน เนื่องจากวันนี้เรามาทำ Take Note with me กัน ep ที่หนึ่ง ต่อไปเราก็จะเขียนคำว่าเช่น และเราก็จะเขียนตามที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้เลย และเราก็จะขีดเป็นขีดขีดเล็กๆ ยาวๆหน่อยๆ ในการแบ่งและเราข้างล่างเราก็จะเขียนโน้ตนะทุกคน โน้ตของเราก็แค่เขียนโน้ตด้วยปากกาบรัชเพนสีดำ และเราก็จะวาดเป็นกรอบเล็กๆน้อยๆ ซึ่งตรงตัว ที เราจะเขียนคล้ายๆตัว Y และเราก็จะระบายสีส่วนข้างบนของมัน ต่อมาเราก็จะวาดเป็นกรอบกระดาษโดนฉีก เป็นกระดาษเก่าๆนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้การ Take Note with me ก็จะประมาณนี้นะทุกคน